สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะชวนทำเมนูขนมกล้วย ขนมกล้วยทำจากกล้วยน้ำว้าสุกงอมนำมาแปรรูปให้เป็นขนมกล้วยที่มีเนื้อสัมผัสนุ่มหนุบหนับหอมหวานมันอร่อย จะทำทานเองที่บ้านหรือว่าจะทำสร้างอาชีพก็ดีมากๆเลยค่ะ ว่าแล้วก็ไปลงมือทำไปพร้อมๆกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีซึ้งสำหรับนึ่งแล้วก็ถ้วยตะไล บ้านไหนไม่มีถ้วยตะไลใช้เป็นใบตองห่อแทนก็ได้นะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีกล้วยสุกงอมค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้า ตามด้วยมะพร้าว แป้งสำเร็จรูปกะทิ น้ำตาลแล้วก็เกลือ ขั้นตอนแรกนำกล้วยน้ำว้ามาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ใช้มือขยำให้ได้ส่วนผสมกล้วยเนื้อเนียนละเอียดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะนำมะพร้าวทึนทึก แม่ฝนจะเลือกใช้มะพร้าวที่ไม่แก่จนเกินไปนำมาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เวลาขูดก็ขูดด้วยความเบามือหน่อย เพราะว่าจะได้เนื้อมะพร้าวที่มีความสวยสำหรับการผสมเนื้อขนม ตามด้วยการตกแต่งหน้าให้ดูสวยงามมากขึ้นนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปแม่ฝนก็จะนำแป้งสำเร็จรูปนะคะ ตามด้วยกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือ บ้านไหนไม่มีแป้งสำเร็จรูปแบบนี้ ใช้ส่วนผสมแป้งที่แม่ฝนแปะไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ น้ำตาลถ้าไม่ชอบความหวาน หรือว่าได้กล้วยที่งอมมากๆ มีความหวานอยู่แล้ว ลดลงได้นะคะ ต่อไปก็เทน้ำกะทิลงไป วันนี้แม่ฝนจะใช้เป็นกะทิกล่อง จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ มีความเข้มข้นหอมมันไม่ต่างกันค่ะ ใส่ลงไปครึ่งนึงก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน สังเกตว่าถ้าน้ำตาลละลายดีแล้ว ถือว่าใช้ได้ละค่ะ ต่อไปแม่ฝนก็จะนำกล้วยที่เราขยำเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ผสมกับแป้งได้เลย คนส่วนผสมแป้งแล้วก็กล้วยให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีนะคะ แม่ฝนก็จะค่อยๆเติมน้ำกะทิที่เหลือลงไป วันนี้ใช้น้ำกะทิอยู่ที่ประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร แต่ถ้าใครชอบความเข้มข้นหอมมันมากขึ้น ก็สามารถใส่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ แต่อย่าให้เหลวจนเกินไปนะคะ เวลาที่เรานำไปนึ่งเนี่ย เดี๋ยวขนมจะนิ่มจนเกินไป แล้วแม่ฝนก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็นำมะพร้าวที่เราขูดเอาไว้ใส่ลงไปในเนื้อขนมเลยค่ะ ใส่แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งไว้สำหรับการตกแต่งหน้าค่ะ ทีนี้ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็พักแป้งเอาไว้ก่อนค่ะ ช่วงระหว่างรอแป้งเซ็ตตัว เราก็จะนำถ้วยตะไลมานึ่งก่อนค่ะ แม่จะตั้งซึ้ง แล้วก็ใช้ไฟกลางนำถ้วยตะไลมานึ่งค่ะ การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ขนมกล้วยไม่ติดถ้วย แล้วก็ทำให้ขนมสุกไวนั่นเอง นึ่งผ่านไปประมาณ สามถึงห้า นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็พร้อมที่จะหยอดขนมกันละ แม่ฝนก็จะนำขนมที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ นำมาหยอด มาค่อยๆหยอดนะคะ เวลาหยอดก็จะหยอดให้เสมอกับถ้วย เวลาที่ขนมถ้วยฟูขึ้นมาก็จะได้ไม่ล้นถ้วยนั่นเอง ขนาดก็จะกำลังดี เวลาเรียงใส่ถาดก็จะมีความสวยค่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว แม่ฝนก็จะนำมะพร้าวที่เราขูดไว้มาตกแต่งหน้าขนมตอนนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ตอนนี้จะทำให้มะพร้าวแล้วก็เนื้อขนมนั้นติดกัน เวลาแคะเนี่ยมะพร้าวก็จะได้ไม่หลุดร่วงนั่นเองจ้ะ นึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิ สิบถึงยี่สิบห้า นาที แม่ฝนจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง ในส่วนของเวลาไม่ต้องเป๊ะเหมือนแม่ก็ได้ สังเกตว่าถ้าขนมฟูขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะรอให้ขนมเย็นตัวก่อนนะคะ ตักมาพักเอาไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีถ้วยตะไลไม่มาก สามารถแคะขนมแล้วนำถ้วยตะไลไปนึ่งต่อไปได้ แต่ว่าเวลาแคะร้อนหน่อยก็ควรสวมถุงมือนะคะ แม่ฝนก็จะตักขนมพักเอาไว้จนเย็นค่ะ ตอนนี้ขนมกล้วยพร้อมทานแล้วค่ะ หน้าตาดีมากๆ นุ่มหนุบหนับหอมหวานมันอร่อย บ้านไหนมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมอย่าทิ้งนะคะ นำมาแปรรูปเป็นขนมกล้วยหน้าตาดีๆแบบนี้ คลิปนี้ใครชอบแม่ฝนก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย